สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม นะคะ วันนี้พบกับบทเรียนเรื่องอากาศและความสำคัญของอากาศ โดยครูเยาวรัตน์เป็นผู้สอนเองนะคะ วันนี้ก่อนอื่นนะคะ ครูขอทบทวนความรู้ที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้จากคลิปวิดีโอต่างๆ หลายๆชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ในบทนี้เราจะเรียนเรื่องอากาศและความสำคัญของอากาศ โดยแนวคิดสำคัญของเรื่องนี้ที่เราจะต้องเรียนทั้งหมด เรียนเรื่องอากาศไม่มีสีไม่มีกลิ่น ประกอบด้วยแก๊สต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตไม่ว่าคนพืชหรือสัตว์นะคะ เรียนเรื่องมลพิษทางอากาศว่าเกิดจากอะไรบ้าง เรียนเรื่องสิ่งที่มาเจือปนในอากาศและทำให้เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตเมื่ออากาศอยู่ในบริเวณใกล้กันแต่อุณหภูมิต่างกัน เราก็จะได้เรียนเรื่องของการเกิดลมด้วย นักเรียนคงเคยได้เอ่อเปิดพัดลม เคยยืนอยู่กลางทุ่งนาแล้วได้รับลมพัด นักเรียนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะลมมาจากไหน บทนี้เราจะได้เรียนรู้กันนะคะ เรียนเรื่องประโยชน์และก็เรียนเรื่องโทษของลมด้วยนะคะ อากาศนั้นมีอยู่รอบๆตัวเรา ทั้งมนุษย์พืชและสัตว์นั้นต้องการอากาศที่ใช้ในการหายใจ หากเราขาดอากาศเพียงแค่ สองถึงสาม นาทีนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิด โดยเฉพาะคนกับสัตว์ก็จะเสียชีวิตได้แล้วนะคะ อากาศมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกัน ครูจะทบทวนให้เรียนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ อากาศบนโลกนั้นในแต่ละที่มีอุณหภูมิหรือมีความร้อนไม่เท่ากัน ถ้าอากาศเหนือบริเวณทะเลทรายก็จะมีอากาศร้อน ถ้าอากาศเหนือบริเวณที่มีหิมะตกอากาศก็จะเย็น ความแตกต่างของอากาศเหล่านี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ใดเดี๋ยวข้างหน้าเราได้มาเรียนรู้กันค่ะ เรามาทบทวนความรู้ในหนังสือเรียนหน้าที่ สี่สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ หน้าที่ สี่สิบเก้า เราเรียนเรื่องอากาศมีอยู่รอบตัวเรา เราสามารถรับรู้ได้ว่ามีอากาศอยู่รอบตัวเรา โดยเอามือขึ้นมาโบกพัดใบหน้าเบาๆนะคะ จะสังเกตว่ามีลมเนี่ยมาปะทะที่ใบหน้าของเรา ลมนั้นแหละค่ะก็คืออากาศนั่นเอง อากาศนั้นเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตโดยปกติอากาศรอบๆตัวเราจะเป็นอากาศที่สะอาด อากาศที่สะอาดจะต้องไม่มีกลิ่น ถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่นที่หอมก็ถือว่าไม่สะอาดนะคะ อากาศที่สะอาดต้องไม่มีกลิ่น ไม่มีสี ไม่มีรส ไม่มีอะไรเลย ต้องเฉยๆจืด และในปัจจุบันนี้พบว่าบางที่นั้นมีอากาศไม่สะอาด อย่างเช่น เคยไหมคะ เอ่อ เข้าไปในเมือง เข้าไปบริเวณที่มีรถติด มีควันรถออกมาเป็นจำนวนเยอะแยะ โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควันพิษออกมา เห็นเป็น เอ่อ ควันขาวๆลอยอยู่ หรือเราไปบางที่แล้วได้รับว่า อ๋อ ตรงนี้มันมีกลิ่นเหม็นของอะไรสักอย่าง กลิ่นเหม็นเหล่านั้นหรือควันเหล่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่มาเจือปนในอากาศ ถ้าอากาศมีสารพิษเจือปนหรือสิ่งอื่นเจือปนเนี่ย เราเรียกว่าอากาศมีมลพิษทางอากาศค่ะ มลพิษทางอากาศยกตัวอย่างเช่น มลพิษทางอากาศที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ หนึ่ง เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของยานพาหนะ โอ้ยอันนี้ควันดำควันขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ เกิดจากการทิ้งขยะ การทิ้งขยะนอกจากจะทำให้ทัศนวิสัยในการมองไม่ดีเป็นแหล่งเชื้อโรคแล้วนะคะ ขยะเหล่านี้เพื่อเมื่อมันเกิดการเน่าเสียเนี่ยค่ะนักเรียน มันก็จะปล่อยแก๊สบางชนิดออกมา ซึ่งเป็นแก๊สพิษปะปนในอากาศจนทำให้อากาศนั้นมีกลิ่นเหม็นเน่าเสียแล้วก็มีเชื้อโรคอยู่ในอากาศด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ภาพที่หกเป็นรูปของมลพิษทางอากาศที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ ถ้าธรรมชาติเหล่านี้นะคะ เราควบคุมไม่ได้ อย่างเช่น ไฟป่า เกิดจากภูเขาไฟระเบิด เกิดจากการเผาไหม้ของสิ่งต่างๆที่เกิดในธรรมชาติเองเหล่านี้นะคะ ก็จะไม่สามารถควบคุมได้ เกิดครั้งหนึ่งก็จะทำให้เกิดความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ แต่เราสามารถป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าได้นะคะนักเรียน ต่อไปเรามาเข้าสู่เนื้อหาของสัปดาห์ที่แล้วในเรื่องของส่วนประกอบของอากาศ อากาศในโลกเรามีสองแบบ แบบที่หนึ่งอากาศแห้ง แบบที่สองก็คืออากาศชื้นสำหรับอากาศที่จะเอามา เอ่อสอนนักเรียนในวันนี้คือส่วนประกอบของอากาศแห้งนะคะ อากาศแห้งนั้นหมายถึงอากาศที่ไม่มีไอน้ำเป็นส่วนประกอบ ในอากาศหนึ่งร้อยส่วน ถ้าแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนนะคะ จะมีแก๊สไนโตรเจนอยู่ทั้งหมดตั้งเจ็ดสิบแปดส่วน แก๊สไนโตรเจนนั้นเป็นแก๊สที่ไม่สำคัญ ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตเลยค่ะ แต่สังเกตว่าในอากาศมีแก๊สไนโตรเจนอยู่เยอะมากนะคะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแก๊สออกซิเจน ซึ่งเป็นแก๊สที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของสิ่งมีชีวิต ก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ ในอากาศหนึ่งร้อยส่วนมีออกซิเจนเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ส่วนเท่านั้นเอง นอกจากนี้ตอนนี้นักเรียนจะรวมกันได้แล้วนะคะว่ามีอยู่ เก้าสิบเก้า ส่วนแล้วเหลืออีกหนึ่งส่วน อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ที่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สอื่นๆ และแก๊สอาร์กอนนี่นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นักเรียนดูได้นะคะ ในอากาศหนึ่งร้อยส่วนมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ ถ้าเมื่อไหร่มี สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอากาศเหล่านั้นเป็นอากาศที่เสียแล้ว อากาศที่เป็นมลพิษแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้คาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะต้องกำจัดออกไปให้เยอะที่สุด เพราะมันคือแก๊สเสีย แก๊สพิษ แก๊สไม่ดี แก๊สที่ถ้ามีในอากาศเยอะแล้วจะทำให้อากาศเสีย ตัวนี้ค่ะ ยิ่งมีเท่าไหร่มากยิ่งดี ถ้าในบางพื้นที่ถ้านักเรียนเคยดู เอ่อ อย่างเช่น คีรีวงศ์ เขาบอกว่าเป็น เอ่อ บริเวณที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทย ก็เพราะคีรีวงศ์เนี่ยมีแก๊สออกซิเจนเกิน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บริเวณนั้นของเขามีออกซิเจนมาก มากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นทำให้อากาศของเขานี่ดีนะคะ เราไปสรุปอีกครั้งด้วยแผนภาพอันนี้ แผนภาพวงกลมแบบนี้มันจะมองเห็นง่ายนะคะ วงกลมหนึ่งวงสมมุติว่าเป็นส่วนของอากาศทั้งหมด จะเต็มไปด้วยแก๊สออกซิเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มีออกซิเจนอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ย สามตัวเนี้ยรวมกันแล้วได้ประมาณเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะคะ ตัวเขียวๆเนี่ยค่ะนักเรียนค่ะบริเวณไหนมีเยอะก็คืออากาศดี ตัวแดงๆตรงนี้ค่ะม่วงเหลืองชมพูเนี่ยถ้ามีเยอะคืออากาศไม่ดี ส่วนตรงนี้เป็นปริมาณที่นิ่ง หมายความว่าหายใจเข้าไปเท่าไหร่ก็จะหายใจออกมาเท่านั้น เป็นแก๊สที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต แต่ว่าก็มีอยู่ในปริมาณมากที่สุดในอากาศนะคะ เราไม่ได้ใช้ทำอะไรนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูภาพนี้ จะอยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนหน้าที่ ห้าสิบหก ใครไม่มีหนังสือไม่เป็นไรค่ะ เรามาเรียนจากตรงนี้ด้วยกันนะคะ หน้านี้ให้เรามาช่วยกันวิเคราะห์ว่ากิจกรรมอะไรบ้างในหน้านี้ นักเรียนดูนะคะ มีกิจกรรมอะไรบ้างที่ ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ ถ้าเราสังเกตดีๆ บริเวณนี้ก็จะมีอะไรคะ มีควันเสียที่ปล่อยออกจากโรงงานควันดำๆนี้ปล่อยออกมาจากท่อไอเสียรถยนต์ มีกลิ่นเหม็นๆจากขยะกองนี้ ใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ ถ้างั้นทำยังไงไม่ให้เกิดมลพิษทางอากาศ นี่แหละค่ะคือการบ้านของนักเรียนวันนี้ ครูอยากให้นักเรียนดูซิว่าจากภาพนี้ ที่นักเรียนเห็นมีสิ่งที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศเยอะแยะเลย ต้นไม้ก็น้อยมากๆเลยเห็นไหมคะ ไม่มีต้นไม้เลย อยากจะทราบว่าถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนมีวิธีปฏิบัติตนยังไง เพื่อลดการเกิดมลพิษทางอากาศนะคะ งานของนักเรียนในวันนี้ก็เลยอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบห้า ค่ะ หนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบห้า ให้นักเรียนเขียนแผนภาพ หรือจะวาดภาพก็ได้ หรืออธิบายมาเป็นข้อๆก็ได้ ทำยังไงก็ได้ค่ะ ใช้ความคิดของสร้างสรรค์ของนักเรียนให้มากที่สุด นำเสนอแนวทางปฏิบัติตนในการลดมลพิษทางอากาศให้น่าสนใจที่สุด ให้สวยงามที่สุด ตกแต่งระบายสีให้เรียบร้อย ชิ้นนี้นะคะ เฉพาะหน้า ห้าสิบห้า เนี่ย เอาไปเลยค่ะ ยี่สิบ คะแนน วันนี้ครูใจดีนะคะ ครูให้คะแนนเยอะเลย ยี่สิบ คะแนนเลยทีเดียวนะคะ สำหรับงานในหน้านี้ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ทำใบงานสองหน้านี้ วันนี้ก็ทำได้แล้วนะคะมลพิษทางอากาศ อันนี้ส่วนประกอบของอากาศว่ามีอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบ เมื่อกี้ตอนอธิบายครูแอบบอกความสำคัญของมันไปแล้วว่าอากาศแต่ละอย่างที่เป็นส่วนประกอบเนี่ยค่ะ แต่ละอย่างมีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะ นักเรียนบอกว่ามันคืออะไร สีเขียวเนี่ยที่มีอยู่ประมาณเท่านี้ สีเหลืองมีอยู่นิดนึง น่าจะหมายถึงอะไร นี่ปริมาณสีชมพูเยอะไปหมดเลยนะคะ น่าจะหมายถึงแก๊สอะไร บอกส่วนประกอบและความสำคัญของมัน อันนี้นักเรียนดูภาพและบอกซิว่าอากาศเสียมีสาเหตุมาจากอะไร มีแนวทางแก้ปัญหายังไง ยกตัวอย่างเช่นจากภาพนี้นักเรียนก็จะเห็นว่ามีควันออกมาจากท่อไอเสียรถยนต์ เพราะฉะนั้นสาเหตุก็คือควันพิษจากท่อไอเสียของรถยนต์ หรือจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง แนวทางแก้ปัญหาอย่างเช่น ระยะทางใกล้ๆ ปั่นจักรยาน เดินไปแทน หรือใช้รถยนต์สาธารณะ ใช้น้ำมันที่ปลอดสารตะกั่วนะคะ พยายามเอ่ออย่าใช้ รถยนต์ส่วนบุคคลให้เยอะ มีแนวทางแก้ปัญหาเยอะเลยค่ะ สามารถเขียนมาได้ ส่วนใครที่ส่งครูมาแล้วก่อนหน้านี้คิดว่าของตัวเองเนี่ยตอบน้อยเกินไป ตอบยังไม่ดีพอ สามารถส่งใหม่เข้ามาได้นะคะ ใบงานสองใบนี้ครูให้ใบละสิบคะแนนเลย ส่งมาเวลานักเรียนถ่ายภาพส่งมาอย่าลืมเขียนชื่อด้านบน ถ่ายภาพนี้ให้ชัดเจนนะคะ ให้ครูอ่านออก ให้ครูเห็นได้ชัดเจน ครูให้คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปว่าวันนี้เราจะมีคะแนนกันทั้งสิ้น สี่สิบ คะแนน หนังสือแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ คะแนน ใบงานสองใบนี้ใบละ สิบ คะแนน ใครทำไม่เสร็จวันนี้ไม่เป็นไรค่ะ อีก สองสาม วันค่อยส่งก็ได้ ค่อยๆส่งมานะคะ แต่ใครส่งเร็วเนี่ยก็จะได้คะแนนเร็ว ครูก็จะแจ้งคะแนนให้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ค่ะ ในวันนี้ครูก็ขอจบการสอนนำสอนเรื่องอากาศเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็กลับไปตั้งใจทำงานของตัวเองจำนวน สาม ชิ้นนะคะ บางคนส่งใบงานมาแล้ว สอง ชิ้นก็จะมีงานเพียงแค่ชิ้นเดียวแค่นั้นเอง ครูรอตรวจอยู่นะคะนักเรียน โอเค สวัสดีค่ะทุกๆคน